สวัสดีครับ ช่องตองพรพรหมครับ คลิปนี้มาดึกไปนิดหน่อยครับ แต่ว่านำข่าวดีมาบอกผู้ที่กำลังใช้สิทธิ์คนละครึ่งอยู่ขณะนี้นะครับ ลุ้นครับ ลุ้นกดปุ่มรับสิทธิ์โครงการเราชนะเยียวยา สามพันห้าร้อย สองเดือนรับ เจ็ดพัน ง่ายๆเลยนะครับ โดยไม่ต้องลงทะเบียนทางเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นะครับ รายละเอียดนี้นะครับเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้ก็ได้เห็นชอบ โครงการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า โครงการเราชนะนะครับ ก็จะใช้งบประมาณราวๆ สองแสน ล้านต้นๆนะครับ แล้วก็เยียวยาคนทั่วประเทศ ทุกจังหวัดนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านคน ซึ่งตัวเลขเยียวยานี้ก็อาจจะผันแปรไปตามข้อมูลผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ อาจจะมากกว่านี้ หรือน้อยกว่านี้ ก็ตามข้อมูลผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้ได้เห็นชอบ โครงการเราชนะแล้วนะครับ เยียวยา สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือนที่จะมีการให้เงินผู้ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ในเดือนกุมภาพันธ์ สามพันห้าร้อย และเดือนมีนาคม สามพันห้าร้อย นะครับ โดยผู้ได้รับสิทธิ์จะได้ทุกจังหวัดนะครับ จะมีการนำเสนอเรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม. สิบเก้า มกราคม หกสี่ นะครับ ผู้ได้รับสิทธิ์อัตโนมัติโดยไม่ต้องลงทะเบียนเลยก็คือผู้ถือบัตรคนจนนะครับ จะได้ สามพันห้าร้อย สองเดือนเข้าบัตรคนจนกดเงินสดเอาเลยนะ ส่วนผู้ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งอยู่ขณะนี้นะ ลุ้น ลุ้นครับว่าเขาอาจจะทำอาจจะทำนะครับ อาจจะทำปุ่มกดรับสิทธิ์โครงการเราชนะ โดยที่ไม่ต้องไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะนะครับ กดรับสิทธิ์ปุ๊บก็จะได้รับสิทธิ์เลย หลังจากนั้นก็ได้รับการโอนเงิน สามพันห้าร้อย เข้าแอปเป๋าตังในเดือนกุมภาพันธ์กับเดือนมีนา เดือนละ สามพันห้าร้อย สองเดือนเป็น เจ็ดพัน ซึ่งจะมีวิธีนำเงินสดออกมาใช้อีกต่างหากนะครับ ส่วนกลุ่มอื่นๆที่จะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะครับ ผู้ประกอบอาชีพอิสระ แรงงานนอกระบบประกันสังคมนั้น ก็จะต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์เราชนะ แล้วก็จะได้รับการเติมเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับ ตรงนั้นก็เป็นรายละเอียดรอฟังรายละเอียดอย่างชัดเจนวันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกสี่ อีกครั้งหนึ่งในช่วงบ่าย จะมีการเสนอรายละเอียดแถลงข่าวมาอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ ส่วนกรณีคนละครึ่ง ก็ลุ้นถ้าเขาทำปุ่ม ปุ่มมาในแอปเป๋าตังเลยนี่เราสามารถกดทะเบียนรับเสร็จเลยนี่ จะมีไหมกลุ่มปุ่มแบบนี้ ก็รอฟังวันที่ สิบเก้า มกราคม หกสี่ เช่นกัน ถ้ามีปุ่มให้กดก็ง่ายมากครับ ก็เหมือนเรากดรับสิทธิ์เฟสหนึ่ง ใครจะอยากได้เฟสสองต่อก็กดก็ได้รับอีกห้าร้อยทำนองนั้นนะครับส่วนการกดรับสิทธิ์ตัวนี้ถ้ามีปุ่มกดรับสิทธิ์จริงเราจะได้อีก เจ็ดพัน นะครับซึ่ง เจ็ดพัน นี้สามารถกดเป็นเงินสดก็ได้ซึ่งจะได้ในเดือนกุมภาพันธ์ห้าร้อยและเดือนมีนาห้าร้อยรอฟังครับจะมีปุ่มไหมครับรอฟังครับสวัสดีครับ